ตามอยู่ประมาณ 22 คะแนน
ต้องเก็บ8แล้วจบ
เขาตาม 22 คะแนนคือถ้าได้สัก 23 คะแนนในเกมนี้มีโอกาส
ถ้างั้นล็อกไว้ที่ 22 แล้วกันแล้วล็อกหัวมาก่อนครับผมโดนแรกมาจากแรมคูสเก็บกาฟิลโดนน็อกดาวน์ซื้อเวลาเอาไว้
ถ้าการันตีต้องเอา 25 คะแนนนะเกมนี้
โอ้
นะเหมือนจะปักไอ้บอลแล้วพยายามจะดึงเพื่อนครับผมนะ ยังไงกระโดดเข้าไปพยายามจะเจาะเข้าไปครับเราอีโมชั่นครับพยายามจะเจาะทะลวงเข้าไปแล้วเหมือนจะได้มา2น็อกแล้วหรือเปล่าครับแต่อีโมชั่นก็พลาดน็อกดาวน์ไปเหมือนกันแล้วราชันพยายามที่จะเจาะ พยายามที่จะเจาะไอ้วอลพยายามที่จะเคลียร์ครับอเมซอนก็พลาดดาวไปเหมือนกันครับเอาเลยเรียบร้อยแสนที่จบ10ไปเลยครับ9 kill ครับตรงนี้
เดี๋ยวไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายๆทีมที่รออยู่ไม่ว่าจะเป็น FA ที่ตีขึ้นมาด้วยเหมือนกัน
มือที่3สวยงามเสมอของบ้ารีเจนอย่างนี้ยิงฟรีครับผมแล้ว11 elim ไปแล้วครับแล้ว FW ครับพลาดจัดๆเลยจบ7ไปเลยครับตรงนี้ FW
ยื้อไฟนานไปหน่อยครับสำหรับทาง FW คือจริงๆมี option อย่าง M79 แล้วก็ในส่วนของจรวดด้วย แล้วคุมขาดซะด้วยครับคอมบ้า
โอ้คอมบ้ารีเจนยังไงครับคาเคนล่วงไปแล้วครับเหมือนจะเหลือฟาลุกคนเดียวครับ15 elim ครับเกมนี้คอมบ้าแล้วน่าจะไม่ยากครับ ราชาไปพลาดน็อกดาวน์ไป
อ้าวเดี๋ยว
เอ้าเดี๋ยวเสีย2
ยังมีคน
เขาเหลือคนเดียวเดี๋ยวเอเคเว่นลงมา
เนียนอยู่โอ้โห
ยังไงฮะเลือดอยู่110ครับโอ้โหแต่ว่า
เปิดกองไฟ
เปิดกองไฟสู้เลยแล้วกันแต่มีแค่ปืนพกนะตรงนี้ฮะคอมบ้ารีเจนโดนหัวด้วยฮะ เข้าที่หัวด้วยฮะ น่าจะปิดได้ไม่ยากนะสำหรับตนาคอมบ้ารีเจนตรงนี้แล้วเรียบร้อยแล้วเอ็กจบที่2ครับผม
18 elim ครับคอมบ้าเลเจนด์ Booyah ในเกมที่3คือบอกว่าในเกมนี้เนี่ยยังคงคอนเซปต์เดิมในกลุ่ม C ปะทะแบบ เขาป้านี่เห็นอย่างนี้ก็ยังไม่หมด
อุ้ยยังอยู่นะคอบ้า
จบ3บาเหลือราชัน
เฮ้ยคนเดียว
ราชัน 1-2 1-2 ก็เอาผมไม่ลงแล้วแล้วไปแล้ว 1-1 เขามาแล้วแล้วเขาปิดได้12 elim 1 Booyah
ไม่แน่นะผมบอกเลยตรงนี้สั่นสะเทือนทั้งวงการรอลุ้นเลย โอ้ทำจนได้ครับวินาทีสุดท้ายตรงนี้กับเกมสุดท้ายโดดสุดท้ายของบ้านเลเจนด์พังงาดขึ้นมาคว้า Booyah พร้อมกับ 12 elim ครับ